สวัสดีครับวันนี้ผมช่องแมนนวลมูวี่มีหนังดีจะมาสปอยให้เพื่อนๆได้ฟังกันเป็นภาพยนตร์กึ่งอาัตาชีวประวัติของเตมูจินนักรบชาวมองโกก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นเจงกิสคานผู้ยิ่งใหญ่หนังได้เล่าเรื่องราวตั้งแต่ตอนเป็นเด็กแต่งงานกลายเป็นผู้นําชนเผ่าจนกระทั่งรวบรวมชาวมองโกเป็นผืนแผ่นเดียวกันและหนังเรื่องนี้มีชื่อว่ามองโกเดอะไรท์ออฟเจงกิสคารเปิดเรื่องมาที่ได้มีกลุ่มคนขี่ม้ากาลังเดินทางไปที่ทุ่งลาบ ชายคนนี้คือพ่อของพเอกมีชื่อว่าเยสุไกส่วนเด็กคนนี้คือเปกของเรามีชื่อว่าเตมอจินพวกเขาได้ออกเดินทางเพื่อพาเตมจินไปเลือกเจ้าสาวที่ชนเผ่าเมอร์กิทซึ่งที่นั่นเองคือเผ่าที่เยสุไกได้ชิงตัวแม่ของเปกมาทาเมียตอนนี้เยสุไกพ่อของเปกต้องการสันติจึงได้พาเตมจินไปเลือกเจ้าสาวระหว่างเดินทางพ่อของเตมจินได้แวะพักที่หมู่บ้านของเพื่อนสนิท และระหว่างขนสัมภาระลงจากม้านั่นเองก็ได้มีเด็กสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาทักทายกับเตมจินและได้มีการแนะนําตัวกันทําให้เราได้รู้ว่าเด็กคนนี้ชื่อเปอร์สเตเขาคือนางเอกของเราเปอร์สเตแนะนําให้เตมโมจินเลือกนางเป็นเจ้าสาว ตกดึกเตมูจินได้คุยกับพ่อของเขาเรื่องที่จะเลือกเจ้าสาวเองและเขาจะเลือกเจ้าสาวที่หมู่บ้านแห่งนี้เพื่อเป็นคู่ครองพ่อของเตมูจินก็กลัวว่าชนเผ่าเมอร์กิตจะไม่พอใจแต่แล้วพอตกเช้าวันต่อมาพ่อของเตมูจินก็ได้แนะนาวิธีเลือกเจ้าสาวให้กับเตมูจินและก็ได้ให้เตมูจินลองเลือกเจ้าสาวเองและเตมูจินก็ได้เลือกเบอร์สเต้างเอกของเราซึ่งเป็นลูกสาวของหัวหน้าเผ่าพ่อของทั้งคู่ยินดีเป็นอย่างมากและได้ตกลงกันให้ทั้งคู่แต่งงานในอีกห้าปีข้างหน้าพ่อของเตมูจินจึงยกเลิกการเดินทางไปชนเเผผ่่าาาามรกกกิและทํับ ระหว่างเดินทางก็ได้เกิดฝนตกฟ้าร้องอย่างหนักพวกเขาจึงหาที่หลบฝนกันด้วยความหวาดกลัวพ่อของเตมูจินได้บอกว่าพวกเราชาวมองโกกลัวฟ้าร้องกันทุกคนพอมีความเชื่อว่าเทพเจ้าเทนกีกาลังโกรธเชา้าวันต่อมาก็ได้เดินทางกันต่อและได้เจอกับศัตรูของพวกเขาซึ่งกาลังกินข้าวกันอยู่พ่อของเตมูจินบอกว่าเราไม่มีการนองเลือดกันที่นี่พวกเขาจึงได้แวะพักและนั่งกินข้าวกันอยู่ใกล้ๆกับพวกศัตรูของเขาอีกฝั่งได้ให้คนนําอาหารมาให้เยสุกกินซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความเป็นมิตรเยสุกจึงรับไว้ทั้งฝ่าาายได้แกอหร ฮับ,บูไตลูกน้องคนสนิทของเยสุไกก็ได้พยายามห้ามเขาเพราะกลัวว่าจะมียาพิษและแนะนําให้เขาเอาไปให้คนรับใช้กินก่อนเนื่องจากเขาได้เห็นสายตาอาฆาตจากอีกฝั่งหนึ่งเยสุไกพ่อของเตม,มจินเป็นคนนับถือธรรมเนียมเป็นอย่างมากเขาได้คุยกับฮัมบูไตว่าพวกเขาเป็นศัตรูกันก็จริงแต่ถ้าข้าขานเยสุไกทําผิดรมเนียมโลกคงต้องกลับตาลบัดเป็นแน่และข้าจะไปสู้หน้าใครเขาจึงได้กินน้ําดื่มที่อีกฝ่ายนั้นให้มาจนหมดถ้วยระหว่างเดินทางพ่อของเตม,มจินก็ได้เกิดอาการปวดท้องอย่างหนักและได้ล้มลงจากม้าในทีี่่่สสุดุดดดซึงเเหกกก็กิิมาาาจยพษทไ้ล ในน้ดื่มเมื่อฮามปไตลูกน้องคนสนิทของยิสุกายเห็นว่าขานของเขากำลังจะตายก็ได้หัวเราะเยาะและแสดงท่าทีดีใจตัดมาที่หมู่บ้านและมีการจัดงานศพเพื่ออำลาขานคนเก่าที่หมดอำนาจไปหลังจากงานศพพ่อของเตมจิน ฮาบ,บุไตลูกน้องคนสนิทของพ่อพระเอกก็ได้ทาการทรยศนําคนมายึดทรัพย์สินของครอบครัวเตมูจินทั้งหมดแม่ของเตมูจินเห็นดังนั้นจึงพูดออกไปว่าเตมูจินจะเป็นขานคนต่อไปแล้วเขาจะร้างแค้นให้พวกเราเมื่อฮาบ,บุไตยได้ยินดังนั้นเขาจึงพยายามฆ่าเตมูจินแต่ว่าตามธรรมเนียมแล้วชาวมองโกจะไม่ฆ่าเด็กฮาบ,บุไตยจึงปล่อยตัวเตมูจินไปจนกว่าเขาจะโตเมื่อถึงหน้าหนาวบรรยากาศโดยรอบเต็มไปด้วยหิมะเตมูจินเดินเล่ยล่อนหาที่หลบซ่อนตัวเขาได้เดินตกลงไปในพื้นน้ําแข็งแต่ก็ได้มีสองพี่น้องเด็กเลี้ยงแกะนน่่่ามมมอีีจไ้ชวคื ส่วนเด็กคนน้องมีชื่อว่าไทจาเพกได้ขอบคุณทั้งสองที่ช่วยชีวิตเขาไว้และได้ขอให้ทั้งสองรับเขาเป็นพี่น้อง่วมสาบานพวกเขาได้กีดเลือดและดื่มน้ำ่วมสาบานกันโดยพี่ใหญ่คนโตสุดพูดว่าเมื่อโตขึ้นเขาจะเป็นขาดและจะให้เตมูจินเป็นใหญ่รองจากเขาอีกทีหนึ่งพอเช้าวันรุ่งขึ้นพวกเขากำลังต้อนแกะอยู่ก็ได้มีลูกน้องของฮัมบูไตามาเจอเตมูจินเข้าทําให้เตมูจินต้องรีบหนีแต่ก็ไม่ทันทําให้เขาโดนจับตัวในที่สุดตัดมาที่เตมูจินถูกมัดอยู่ก็ได้มีพ่อเท่า เตมูจินยังโตไม่พอที่จะฆ่าจึงได้ให้พ่อเท่าจับมัดไว้ที่เดิมแล้วทันใดนั้นเองก็ได้เกิดฝนตกฟ้าร้องขึ้นอย่างหนักพ่อเท่าก็ไม่ได้มัดเตม,มูจินไว้เหมือนจะปล่อยให้หนีทุกคนก็รีบเข้าบ้านกันหมดเพื่อหลบฝนเพราะความกลัวเตม,มูจินเห็นดังนั้นจึงรีบวิ่งหนีไปทันทีเขาได้วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปจนไปพบกับสารเจ้าแห่งเทพเทนกีและก็ได้ขอพรให้ปลดปล่อยเขาจากพันธนาการจากโซ่ตวนเมื่อมองไปข้างบนก็ได้พบกับเจ้าจิ้งจอกที่กำลังจ้องมองเหมือนกับเทพเทนกีจะได้ยินสิ่งที่เขขาาาากกกํลลลังงร้้ออออแะโซ่ตตนน็ไดดหออุมมใปี116 มจินได้โตขึ้นและดูเหมือนว่าลูกน้องของฮาบูไตจะมาเจอตัวเขาแล้วเขาได้วิ่งหนีสุดกําลังแต่ขาของคนก็สู้แรงม้าไม่ได้จนถูกจับพาไปที่เผ่าเพื่อพบกับฮาบูไตและตอนนี้ฮาบูไตก็ได้เป็นขานของเผ่าที่เตมจินเคยอยู่ขณะที่เตมจินถูกมัดอยู่พ่อเฒ่าคนเดิมก็ได้นําอาหารมาให้กินเตมจินได้พูดกับพ่อเฒ่าว่าถ้าข้าไม่ตายข้าจะยกโทษให้พวกท่าน พอเท่าเลยตอบไปว่าเจ้าไม่มีวันยกโทษให้พวกเราหรอกพอตกกลางคืนเตมอจินก็ได้ยัวย่วยุยามคนหนึ่งให้เขาเข้ามาใกล้ๆและได้เอาไม้ที่ตึงเขาทุบหัวยามคนนั้นจนตายแล้ววิ่งหนีออกไปอย่างง่ายๆขณะที่เตมอจินกําลังเดินไปเรื่อยๆก็ได้เจอกับฝูงม้าจํานวนมากเมื่อคนเลี้ยงมา้ามาเห็นก็รู้ได้ทันทีว่าเขาคือใครจึงได้ปลดโซ่ให้และได้มอบมา้าให้ตัวหนึ่งกับเตมอจินเขาจึงเตรียมตัวออกเดินทางเพื่อไปหาเพอร์สเตผู้มั่นของเขาที่เคยสัญญ,ญาไว้ในวัยเด็กเมื่อเตมอจินได้พบกันอีกครั้งก็ได้รูู้ว่า่าาเเพออออตนนันยงงคิิมจและกกกขทท็ไดด ไปหาแม่ของเต็มปจิน และจะได้ตั้งกระโจงกันและสร้างครอบครัวอยู่ที่นี่แต่แล้วพอตกกลางคืนก็ได้มีพวกชนเผ่าบางกลุ่มได้บุกเข้ามาและทําให้เราได้รู้ว่าพวกชนเผ่านี้คือชนเผ่ามือกิทที่พ่อของพระเอกจะพาตัวพระเอกไปเลือกเจ้าสาวและหัวหน้าคนที่ใส่หน้ากากคนนี้ก็คืออดีตสามีของแม่เตมจินที่เยสุไก,กพ,กพอก่อของพระเอกรักพาตัวมาทาเมียไอคนใส่หน้ากากต้องการจะรลักพาตัวเจ้าสาวของเตมจินไปทาเมียเพื่อล้างแค้นที่พ่อของเตมจินได้พาตัวเจ้าสาวของตนไปพวกมันได้เผาบ้านแม่ของเตมจินและได้ออกตามล่าพระเอกจนพบเจอพวกเขาทั้งคู่ได เตมูจินได้ถูกลูกธนูยิงเข้าที่กลางหลังทําให้ควบม้าต่อไปไม่ไหวเพอร์สเตจจึงยอมให้ตัวเองโดนจับและได้ตีก้นม้าเพื่อให้ม้าวิ่งหนีไปพร้อมกับเตมูจินที่กําลังนอนหมดสติอยู่บนหลังมา้าเพอร์สเตได้ถูกจับตัวไปที่เผ่าเมอร์กิดม้าที่เตมูจินขี่อยู่ได้วิ่งกลับไปที่บ้านของแม่เตมูจินและก็ได้รักษาตัวอยู่พักหนึ่งจนหายดีแล้วเมื่อหายดีเตมูจินก็ได้ไปหาจหามูฮาพี่ชายร่วมสาบานของเขาเพื่อขอร้องให้ช่วยนําทหารไปบุกเผ่าเมอร์กิดเพื่อช่วยเหลือเพอร์สเตจกลับมาจามูฮาบอกกกับเเตมมมมูจจิินนนวว่่่่าาาาาชองงงโละะะไทํํสครพืแยผ้้หหญใ จินหาภรรยาคนใหม่แต่พระเอกไม่ต้องการทางพี่ใหญ่จามูฮาก็คิดหนักว่าจะเอาอยัางไงดีแต่สุดท้ายแล้วก็หาทางออกได้คือต้องรอปีหน้าและได้บอกกเตมูจินไปว่าห้ามบอกคนอื่นว่าเรากาลังจะทําศึกเพื่อแย่งผู้หญิงตัดมาที่เตมูจินและทหารของพี่ใหญ่จามูฮาดูเหมือนว่านี่จะครบปีตามที่เขาได้คุยกันไว้แล้วเพราะเขาได้นาทหารมาที่ถิ่นของพวกชนเผ่าเมอร์กิตแต่ดูเหมือนว่าพวกเมอร์กิตจะได้รู้ทันอยู่ก่อนแล้วจึงได้ทําการดักซุ่มโจมตีเหล่าทหารของพวกจามูฮาระหว่างสู้รบกันจามูฮาก็ได้เกิดเสียท่าให้กกกกับารขอองพววเเมมิิตตแ่่็จนชย วไว้เตมูจินจึงได้นำหน้ากากของพวกมันมาใส่และได้ถอนตัวจากการสู้รบเพื่อแอบเข้าไปในค่ายของพวกเมอร์กิททำให้ทหารของพวกเมอร์กิตสับสนอยู่พักหนึ่งแต่แล้วก็ได้เกิดการต่อสู้กันภายในค่ายเตมูจินสามารถชนะของทหารของพวกเมอร์กิตได้ทั้งหมดพะมีคนเฝ้าค่ายจำนวนน้อยเมื่อเตมูจินได้สำรวจค่ายก็ได้พบกับเปอร์สเตอีกครั้งหนึ่งแต่เปอร์สเตก็ได้ท้องกับหัวหน้าเผาเมอร์กิตไปแล้วเมื่อจจมูฮามาเห็นเปอร์สเตกำลังอุ้มท้องอยู่ก็อึ้งอยู่พักหนึ่งจนเตมูจินได้บอกไปว่าเด็กคนนี้คือลกขของเา จามูฮาก็ไม่ได้ว่าอะไรและได้มองไปที่ศพของหัวหน้าเผ่าเมอร์กิตซึ่งเปอร์เตได้เป็นคนฆ่าไปอยู่ก่อนนั้นแล้วพอตกดึกทุกคนก็ต่างดีใจและจัดงานฉลองกันจามูฮาได้ชักชวนให้เตมูจินเข้าร่วมกับเผ่าของเขาและจามูฮาเสนอให้เตมูจินเป็นใหญ่รองจากตนลงมาแต่เตมูจินได้ตอบกลับไปว่าข้าเป็นนายตัวเองและปฏิเสธที่จะเข้าร่วมกลุ่มกับจามูฮาต่อมาได้มีการแบ่งสมบัติกันทรัพย์สินส่วนใหญ่จามูฮาได้เอาไปเป็นของตนคนเดียว แต่ก็มีอีกส่วนหนึ่งที่ได้แบ่งให้เตมูจินไว้เราลูกน้องก็ได้นดําดาบเนื้อดีจากสมบัติมาให้เตมูจินแต่เตมูจินก็ไม่ได้รับไว้และได้บอกกับทหารคนนั้นให้เก็บดาบอันนั้นเอาไว้ใช้เองเตมูจินบอกว่าเขาขอแค่หนึ่งในสิบของสมบัติทั้งหมดส่วนที่เหลือให้ทหารทุกคนแบ่งเท่าๆกันพร้อมกับนาสมบัติไปแบ่งให้กับครอบครัวของทหารที่ตายไปแล้วทหารเหล่านั้นดีใจเป็นอย่างมากและซาบซึ้งในความมีน้ำใจของเตมูจินพวกเขาจึงได้ขอติดตามเตมูจินไปด้วยไทจาหอร์หน้ึงน่ง เ,เ,เสร็จแล้วพวกเขาก็ได้สั่งสค์กันต่อเช้าวันรุ่งขึ้นเตมูจินก็ได้หนีไปพร้อมกับเหล่าทหารส่วนหนึ่งของจามูฮาที่ได้ขอติดตามเตมูจินไปด้วยพอจามูฮาและไทจารู้เข้าก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากเพราะเตมูจินได้เอาทหารคนสนิททั้งสองของจามูฮาไปด้วยจามูฮาก็ได้ขอให้เตมูจินส่งตัวทหารคนสนิททั้งส,งสองคนคืนมาแต่เตมูจินก็ได้ไปเสธไปว่าพวกเราชาวมองโ,งโกลมีสิทธิ์ที่จะเลือกนายเป็นของตัวเองจามูฮากับไทจาก็หัวเสียมากไทจาจึงได้ขอม้าที่เขาเคยให้ลูกน้องคนสนิททั้้งงงสสออ่่กิไไไไมใหจจาาึดบปว เขาจะไปเอามันคืนด้วยตัวเองต่อมาตัดมาที่กลุ่มลูกน้องของเตมูจินกําลังไล่ล่าโจนที่ขโมยฝูงม้าของพวกเขาไปหนึ่งในลูกน้องของเตมูจินจึงได้ยิงธนูหวังสังหารโจนพวกนั้นเมื่อโจนคนนั้นได้ล้มลงเขาก็ได้เดินไปดูและพบว่าโจนที่ขโมยม้าก็คือไทจาหนึ่งในพี่น้องร่วมสาบานของเตมูจินนั่นเองเมื่อกลับไปที่ค่ายฐานคนนั้นก็ได้บอกกับเตมูจินไปว่าให้ส่งหัวของเขาไปแทนเพื่อเป็นการขอโทษจมูกาเตมูจินคิดหนักแต่เพอร์สเตกก็ได้บอกไปว่าถ้าเขาส่งหัวของลูกนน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 ้้ออออองงงตตััวววเเเเไไไปปคคืื่่่่ขาาาาจจจจะะพพูดดยยรมิลกกกททีีุ มาที่จาม,มูฮาเมื่อได้รู้ข่าวก็กำลังเตรียมตัวบุกไปจัดการกับเตมูจินอบูไตไม่ได้ทราบข่าวเช่นนั้นจึงได้มาหาจาม,มูฮาเพื่อขอเข้าร่วมและไปสังหารเตรมูจินด้วยกันต่อมาพวกชาวบ้านและทหารของเตมูจินก็กำลังจะเดินทางหนีอยู่ได้มีทหารนายหนึ่งเสนอข,ขึ้นมาว่าให้ทิ้งทุกคนไว้เพื่อเป็นอยู่รอดพวกนั้นจะไม่ฆ่าชาวบ้านและผู้หญิงถ้าพวกเราไม่ตายก็จะกลับมาช่วยครอบครัวได้อีกตามธรรมเนียมเราผู้ชายชาวมองโกจะทิ้งเด็กและผู้หญิงไว้เมื่อถูกตามล่าเพื่อให้ตนเองหนีพ้นและค่อยกลับมาช่วยใหมให่ จึงได้ปักหลักที่จะต่อสู้เตมูจินได้นําทหารส่วนหนึ่งมาอาะขาชาวบ้านแหลือีกส่วนหนึ่งร่วมต่อสู้กับเขาทหารส่วนใหญ่อาสาที่จะร่วมต่อสู้เคียงข้างกับเตมูจินเมื่อพวกเขามองออกไปก็ได้เห็นทหารจํานวนมากของจามูฮาและฮาวุไตที่กําลังเดินทางมาเจอจามูฮาได้สั่งให้ทหารทําการโจมตีการต่อสู้ได้จบลงอย่างรวดเร็วเพราะคนของเตมูจินมีจํานวนน้อยมากจึงได้พ่ายแพ้ไปส่วนเตมูจินนั้นก็ได้ถูกล้อมโดยทหารและถูกจับตัวในที่สุดตกดึกจามูฮาก็ได้เดินมาหาเตมูจินที่ถูกมัดอยู่และได้บอกให้เตมูจ่่่ออมมมจไยาาาะคก เจมูฮาจึงได้ขายเตมูจินให้กับพ่อค้าทาสคนหนึ่งพ่อค้าทาสได้พาเหล่าทาสและเตมูจินออกเดินทางไปไกลจากดินแดนของมองโกงเป็นอย่างมากระหว่างเดินทางได้มีทาสคนหนึ่งเดินไม่ไหวและล้มลงเมื่อผู้คุมเห็นเข้าจึงจะเข้ามาทําร้ายเตมูจินจึงได้เข้าไปและปกป้องและทําการฆ่าผู้คุมคนนั้นทิ้งตมามที่ตลาดค้าทาสก็ได้มีคนมากมายมาหาซื้อทาสกันที่ตลาดแห่งนี้มีแต่เท้าคนหนึ่งเดินทางมาและได้ถูกใจที่จะซื้อเตมูจินเป็นอย่างมากจึงได้ขอตอ่รลองราคากับพ่อค้าแต่พ่อค้าไม่ยอมเพราะเขาได้เสียผู้คุุมือออททีีทีี่่ดดสจึึงขข้นราาคก จีนที่เดินทางมากับใต้เท้าก็ได้บอกไต้เทา้าไปว่าอย่าไปซื้อคนนี้เพราะเขามองเข้าไปในตาของเตมูจินก็ได้พบกับกองทัพชาวมองโกลที่กำลังลุก,กลางดินแดนแห่งนี้พร้อมกับเตือนว่าจะมีคนล้มตายหลวงจีนเป็นกังวลเป็นอย่างมากใต้เท้าจึงถามเตมูจินไปว่าเจ้าจะทำลายชาติของข้าหรือไม่เตมูจินไม่ตอบและได้มองตาของใต้เท้าอย่างเยือกเย็นใต้เท้าคนนั้นก็ได้เอาเตมูจินไปขังโชว์ไว้ที่กลางเมืองพร้อมกับติดป้ายที่เขียนว่าชาวมองโกลผู้คิดค่นล้มอาณาจักรตังกงเพื่อแสดงให้ชาวบ้านได้มาดูกันต่อมาหลวงจีนนนนคคเเเเดดิิมมมกก็ไ้้้้ขาาาุยับตจวว่ให งเมื่อเตมูจินยกทัพกลับมาลังแค้นเตมูจินจึงเสนอไปว่าให้นําเอาเคี้ยวกระดูกที่เขาทําขึ้นมาไปให้พ่อค้าที่ค้าขายกับชาวมองโกและให้ตามหาครอบครัวของเตมูจินพร้อมกับเอาเขี้ยวนี้ไปให้ผู้หญิงที่ชื่อว่าเปอร์สเตหลวงจีนจึงไปตามหาพ่อค้าที่ค้าขายกับชาวมองโกพ่อค้าคนหนึ่งได้บอกกับหลวงจีนไปว่าไม่มีใครกล้าทําการค้าขายกับชาวมองโกเพราะกลัวจะโดนป้นแต่มีคนเดียวที่กล้าไปนั่นคือคนที่ขายเตมูจินให้กับใต้เท้าคนนั้นแต่พ่อค้าคนนั้นก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่หลวง ผ่านหุบเขาเดินทางมาไกลจนสุดท้ายหลวงจีนคนนี้ก็ได้หมดแรงและสิ้นใจตายไปในที่สุดระหว่างนั้นเพอร์สเตกก็ได้เดินทางมาเจอหลวงจีนที่นอนสิ้นใจอยู่และได้พบกับเขี้ยวไส้คออันหนึ่งเพอร์สเตก็รู้ได้ทันทีว่านี่จะต้องเป็นของเจม,มจินแน่ๆส่วนเด็กข้างๆก็คือลูกชายของเพอร์สเตที่ได้โตขึ้นมาแล้วขณะเดียวกันพ่อค้าทาสที่ค้าขายกับชาวมังโกก็ผ่านมาพอดีและได้เผาศพหลวงจีนให้เพอร์สเตได้ขอติดตามพอ่อค้าทาสคนนั้นไปด้วยเมื่อมาถึงเพอร์สเตกก็ได้ยัดเงินผู้คุมและช มอองโกกกลลได้้ใชชีวิตยูู่ับหานขเขายัมามตโมอโจินก็ได้คิดที่จะทําในสิ่งที่เขาอยากจะทํามาโดยตลอดนั่นคือการรวบรวมมองโกลให้เป็นหนึ่งอีกครั้งและสร้างกฎระเบียบขึ้นมาใหม่เตโมโจินจึงได้ออกเดินทางอีกครั้งเพื่อรวบรวมกําลังคนเขาได้ตั้งกฎขึ้นมา4ข้อ1ห้ามฆ่าสตรีและเด็กไร้ทางสู้2มีแค้นต้องชําระ3ต่อสู้ต้องให้ถึงที่สุดและ4ห้ามทรยศขานตัวเองเวลาก็ได้ผ่านพ้นไปหลายปีได้มีขุนพลหลายคนเข้ามาร่วมกับเตโมอจินเพื่อที่จะผนึกมองโกลให้เป็นหนึ่งอีกครั้งจนกองทัพมีทหารจํานวนมากแต่ก็ มีเสี้ยนหนามอย่างจามูฮาที่จ้องจะทำลายกองทัพของเตมูจินครั้งนี้ทั้งสองฝ่ายได้เผชิญหน้ากันเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อตัดสินว่าใครจะเป็นใหญ่ในมองโกกองทัพของจามูฮามีจำนวนมากกว่าหลายเท่าแต่เตมูจินก็ได้เตรียมแผนรล่อไว้แล้วทันใดนั้นจามูฮาก็ได้สั่งให้ทัพหน้าเคลื่อนพลโจมตีเตมูจินจึงได้ส่งทหารม้าฝีมือดีจำนวนหนึ่งออกไปต่อสู้กับทหารม้าจำนวนมากของจามูฮาทัพม้าของทั้งสองฝ่ายได้เข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือดทหารม้าของเตมูจินได้สู้อย่างไม่กลัว ที่ดักส่มอยู่บนหลังเนินระดมยิงใส่กองทหารม้าของจามูฮาจดตายหมดและนั่นรวมถึงทหารม้าของเขาด้วยจามูฮาเห็นดังนั้นจึงหัวเสียเป็นอย่างมากจึงได้สั่งกองทัพทั้งหมดเข้าโจมตีระหว่างนั้นท้องฟ้าก็ได้เริ่มมืดลงเมฆสีดำปกคลุมไปทั่วแผ่นดินทหารทั้งสองฝ่ายเริ่มพร้อมที่จะเข้าปะทะกันแต่แล้วฝนก็ได้ตกลงฟ้าเริ่มร้องคำรามไปทั่วทั้งสนามรบฐานทั้งสองฝ่ายพากันหวาดกลัวและหนีกันละวันทหารของจามูฮาได้แต่กระเจิงและหนีกันไปคนละทิศคนละทางไร้การควบคุมกลัมาที่ฝั่ ของเขาที่กกําาลัังวดวดเตมูจินได้ชูดาบขึ้นเพื่อปลุกกาลังใจเหล่าทหารเมื่อพวกทหารเห็นดังนั้นจึงได้ฮึกเหิมและเลิกหวาดกลัวต่อเสียงฟ้าผ่าและได้เข้าทําการโจมตีกองทัพของจมฮาที่กําลังแตกกระเจิงจนได้รับชัยชนะในที่สุดเช้าวันต่อมาได้มีทหารสองคนทําการฆ่าฮาบูไตซึ่งเป็นขาดของเขาเองแล้วส่งตัวมาให้เตมูจินเตมูจินเห็นดังนั้นจึงได้สั่งฆ่าทหารทั้งสองคนเสียเพราะเขาได้ตั้งกฎและรมเนียมมาใหม่ให้กับชาวมองโกลนั่นคือห้ามฆ่าขาดของตัวเองเมื่อเดินไปดูเหล่าเชลยศึกเตมูจินก็ได้พบกับพ่อ เท่าร้อยตัวและได้ให้พ่อเท่าตั้งกระจมอยู่ใกล้เขาและได้ทําการรับเฉลยสึกทั้งหมดเข้าก่องทับเพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณพ่อเท่าที่เคยดูแลและปล่อยให้เตมูจินหนีตอนที่โดนจับตัวไม่นานทหารกับเตมูจินก็ได้รายง,งานว่าเขาได้จับตัวจามูฮาไว้ได้เตมูจินจึงเข้าไปคุยกับจามูฮาแล้วยกโทษให้ไม่ถือโทษกดเคืองจามูฮาจึงถามไปว่าชาวมองโกทน กลัวฟ้าผ่าทำไมเตมูจินถึงไม่กลัวเตมูจินจึงตอบไปว่าเมื่อก่อนเขาไม่มีที่ให้หลบฟ้าผ่าเขาจึงเลิกกลัวจามูฮาเลยขอให้ฆ่าเขาซะแต่เตมูจินได้ปล่อยตัวเขาไปพร้อมกับให้ม้าไปตัวหนึ่งต่อมาเตมูจินก็ได้เตรียมการออกลบพิชิตสึกอินครั้งและได้ถามกับพ่อเท่าไปว่าอนาคตเขาจะเป็นอย่างไรพ่อเท่าไม่ตอบและต่อมาเตมูจินก็ได้เป็นขานผู้ยิ่งใหญ่เหนือชนเผ่ามองโกทั้งหมดมีนามว่าเจงกิสขานและอาณาจักรตังกงที่เก่าแก่ก็ได้ถูกโค่นล้มหายไปจากโลกนี้แต่วัดที่นั่นไม่ถูกทำลายตามคำม สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมผมจะพยายามลงคลิปบ่อยๆเพราะผมชอบการดูหนังเป็นอย่างมากสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ